Đi, าาบายดีพ่อ,บบอ,อแม่พนะี่น้นองมีสิแกงน้ำมัอีล่เอากระเบือกระเบือลงนี้่เป็นาวนี้นีนังบริเองสีมาสีเอนี่เไมทสมา อ,อกีกทีฉันมน่ะน่าะพออกมันยังชีแงลายมีคนมากินลายเยวไปเบ่งตอนต่อไปได้เลยห้องขางวงไว้ก่อนรอม,นมันเดือดแล้วสิใส่สีปรุงเนาะรอสักครู่เดี๋ยวรอมันพดก่อน จังซิมาปรุงเลยแทนตอนต่อไปนาะหพดแล้วก็สิป,สปรีก่เปรเกตอนจ่สสเสร็จา้อ bạn đẹp, quay, hả, bắt nhặt, sai tôi như bạn đẹp này rẻ đây, từ chợ สไปใส่คอยนเรื่อๆเพราะว่าเาใส่กระเบื้องอะไรนี่สติดหมอท้งบ้คนแ่มัน ้เผาสายลายนเนาะยังเข้มโผดใส่ไปก่อนค่ะบุพเก็จะใส่เพิ่อถ่ายก็ดยดยดกได้สายลายมันเข้มปุ้งะใส่ประเดเ็ก้อยนะจะสิบุ้งไปงอห่ะมาเอ๊ะมอประดัละลายไปแล้ว

ยั่เดียกพอมันเก็มเสร็จแตกมไม่อะใส่บวบลงไปใส่มักบว xem một bộ lộ khôn khôn khó khăn à, em mò lên skin bớt kìa bớt, bớt. bớt đi đâu con này ma lại khôn nhỉ xin mong còn เพิ่มเลยพอดีเป๊ะวประดกเคลียหนำประเดเคลียลงราเลยก็เลยดีเลยเก็ใส่เกลนะือร้าเค็มนแแล้วเป็นนวพดีแหสลงเดือดคับสใส่รเี้ยแล้วเลยลลืมใส่เห็ดหูหนูนั่นเห็ด มันอ่นที่ตังใสไปเลยอันมันเดือดแห้งแล้วเป็นเดี่วกซุด

พีดเลยกันเดี๋ยวมันเดือดจักหน่อยแจงซีโป่งซุกเลยตอนนี้นอนใหม่ของเราแกงซุกปกะทิรบร้อยน่ปกบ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 ก,ก,กมากินบอกินนกันได้คนในเบิร์กค่ะอ้าทุธอซีมเบิร์กเรือดเลยแซบ่บ ีตัแซะนะครับสิบหนึน่ซุกแล้วสิป,ปอง,ปนนงเลยสิใส่ผักขยงเลยผักขยงกับผักเมื่อกี้เมะ่งกี้เนี่ซื้อมาตัวปลูกเองกินเบิร์แล้ว กินเบิดเรียบร้อยสืบมาม,มาเด้อม,มาเด้อกนินของเป็นพราะแม่พี่น้องล่องไฟเพราบ้านก่องร้อ,กอ,อ,อกนบบก่องกระอกินเบิร์บ้านเด้อดเสือเอือนเอือบเบิด์ชุกหูชุกคนให้กินเนี่ยติพี่น้อ,องที่มันเป็นทำนี้ก็แซ่บแน่น,นอนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ หมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งน้ำเด้อเพื่อประกาศคลิปใหม่ๆค่อยๆกดติดตามเพื่อให้นกำลังใจเห็คุคลิปต่อไปน้ำเนยหลังยังผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขอพายน้ำได,ด้วยวายเรื่อง่ากินนาะก,กับเหม็นบอกเด้อเด้อน,นี่แต่ตแซบมันเนาะขออำลาไปกินข้าวก่อนนะคลิปกินนี่สุดท้ายได้บอลกัน คนใหญใจนะพ่ามีคนมากินร้ายด้วยมันเอแกงเต็มหม้อปัเนี่งสกินชงคนมันกระเบลมเนาะต้องกินะรหลายคนเสียบชินเนาะไม่กัดนะขอมีนญาตไปกินข้าวกินน้าขอตัวลาไปก่อนสบายดี